Toyota hilux Vigo ตอนเดียวเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซิน ติดแก๊ส ซี เอ็น จี จากโรงงานปี สองพันสิบสาม โปรโมชั่นของเราที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีเทา พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดา เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ติดแก๊ส NGV หรือ ซี เอ็น จี จากโรงงานนะคะ ประหยัดคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เสริมแหนบเรียบร้อยแล้วนะคะ แถมตู้สูงนะคะ มูลค่า สองหมื่น บาท สูงเมตรแปดสิบให้เลยนะคะ ขนของได้เยอะและก็คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ สี่พัน กว่าบาท คนซื้อรายรับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ กระบะขนของปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ